สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าอาการเป็นโควิดตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ เป็นโควิดทีแรกอ่ะมันเริ่มเป็นไข้ตั้งแต่วันที่ 22 เริ่มเป็นไข้ตัวรุมๆร้อนๆแต่ไข้ไม่ถึง 37 องศา เพราะวัดไปวัดแล้วมันไม่ถึง 37 องศา มันก็มีปวดหัวตัวร้อนเราก็เลยไปซื้อยาที่ร้านขายยามา ยาปวดหัวยาแก้ไข้ยาแก้ไอเราก็มากินตามอาการอะไรเนี้ยแล้วทีนี้มันนอนมาประมาณ3วันทำไมมันไม่หาย เพราะว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เคยเป็นอาการลักษณะนี้แต่มันไม่หายแต่คราวนี้มันเหมือนมีเข็มอะไรมาทิ่มในหัวเต็มไปหมดเลยเจ็บไปหมดเลยเนี่ยเป็นร้อยเล่มพันเล่มแล้วในท้องเริ่มแบบเหมือนมีอะไรบีบตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะไรเงี้ย ก็กินยาก็คนชั่วอะไรเงี้ยแล้วก็อาการไม่ค่อยดีแล้วขอไปตรวจดีกว่าเพราะว่าเราก็ไปสุ่มเสี่ยงเราไปที่สุ่มเสี่ยงคือเราไปโรงพยาบาลที่มีเชื้อเยอะแล้วเงี้ยเราก็เลยกลับมาก็ ไปสวอปจมูกวันที่27แต่ผลระหว่างที่27เนี่ยเราไปสวอปปุ๊บเนี่ยเรากลับมาถึงเราก็ไม่รู้เราไม่แน่ใจเราก็กลับมาเราก็มาซื้อ ฟ้าทะลายโจรที่มีสารเอนโดเกฟาไลที่มันสูงนิดนึงแล้วก็ยาพ่นฆ่าเชื้อในคอพารายาแก้ไอ ยาแก้ไข้ซื้อมาแล้วเราก็เริ่มสตาร์ทกินตั้งแต่วันที่ว่าเรายังไม่ได้รู้ผล กินตั้งแต่วันแรกกินน้ำขิงพี่สาวก็ต้มน้ำขิงแล้วก็มีเนื้อกระชายปั่นที่เราปั่นกินเองแล้วก็กินฟ้าทะลายโจรวันละ180มิลลิกรัมก็กินไปเรื่อยๆแล้วก็รอเตียงโทรหาเตียงอะไรเงี้ยฝ่าจะได้เตียงก็วันที่2พอวันที่2ปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาลมารับไปเขาก็เริ่มแต่ระหว่างที่อยู่บ้านเนี่ยเรากินทุกอย่างเราก็แยกที่บ้านหมดเลยคือจะไม่แยกไม่ให้รวมเลยอะไรเงี้ยระหว่างพอวันที่2โรงพยาบาลรับไปแล้วก็เขาไปก็เอ็กซเรย์ปอดปุ๊บแล้วก็พอก็เขาก็เริ่มสตาร์ทใหม่ให้ยา ฟ้าทะลายโจร5วันพอครบปุ๊บเนี่ยเราก็สึกเหนื่อยออกซิเจนในเลือดมันต่ำเขาก็เลยให้ยาพาวิลาเวียกินแล้วก็ให้ออกซิเจนในจมูกจนครบ10วันเขาก็จำหน่ายแล้วกลับมาบ้าน แล้วก็เราก็มาดูแลตัวเองที่บ้านอีก14วัน จนบัดเนี้ยเราก็หายแล้วก็กลับมาแล้วก็กินขิงกระชายอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ ถ้าไอก็เราก็พยายามทุกอย่างคือจะไม่ให้ไออะไรเงี้ยแต่ก็คือแนะนำหน่อยนึงคือว่าถ้า ตอนนี้คือหายดีปกติเต็มร้อยแล้วค่ะ แต่แนะนำหน่อยหนึ่งคือ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นปุ๊บเนี่ย เราต้องตั้งสตินิดนึงเรารู้ว่าทุกคนอยากจะได้เตียงอยากจะได้เตียงที่โรงพยาบาลแต่เราไปดูแล้วว่าคนน้องข้างๆที่นอนด้วยกันน่ะเขาก็ได้ยาแค่พารากับฟ้าทะลายโจร2ตัวแล้วเขาก็กลับบ้านแล้วเขาก็ปลอดภัย คือตอนนี้คือถ้าเป็นปุ๊บอยากให้รักษาที่บ้านซื้อฟ้าทะลายโจรเอาไว้ พารายาแก้ไอ3ตัวเนี้ยสำคัญ แล้วก็รักษาตัวเองที่บ้านดีกว่าเพราะว่าถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยเชื้อโรงพยาบาลมันเยอะจากที่เราเป็นน้อยเราก็จะเยอะจากที่เยอะเราก็เจอมากขึ้นแล้วที่โรงพยาบาลเชื้อโรคมันเยอะมากเลยค่ะคือรักษาตัวเองดีที่สุด ตอนนี้ก็คือดูแลตัวเองไปไหนก็ต้องระวังแล้วก็ สวมแมสล้างมือทุกอย่างดูแลตัวเองกันนะคะเพราะว่าเป็นแล้วมันอันตรายมากค่ะโรคโชคดีที่รอดมา